กราบสบายดี FC ทุกคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆ ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาก็ดีเนาะ อยู่ฝั่งไทยก็ดี สบายดีเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอื้อยอ้าย พี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคน ทั้งน้องหญิงน้องชายเนาะ ทั้งลูกทั้งหลาน ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีที่เข้ามาเบิ่งช่องป้าเม้าเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข เงินไหลนองทองไหลเข้า โฮมเจ้าอยู่ทุกวัน อ้าวเนาะ ตื่นมากะมีข่าวดี ข่าวดีจังใดบ่ เอื้อยแฟ้มทาง USA เนาะ เอื้อยเพิ่นได้ติดต่อมาว่า เป็นเจ้าภาพนำแน่ป้าเม้าเอ้ยเนาะ ฮู้ข่าวว่าเบิ่งแน่นช่อง YouTube นี่แหละ ว่าพ่อของป้านวล ป้าจันทาเนาะ เสียชีวิต เพิ่นกะเป็นเจ้าภาพนำแน่ เพิ่นว่าอันใดเหมาะสม กะเหมาะสมก็คือน้ำดื่มเนาะ เพราะว่าที่ฮู้ๆ กันก็คืออาหารนี่กะมีแล้วเนาะ บัดนี้ข้าวก็มีแล้ว ทุกอย่างกะคือมีพร้อมเนาะ เหลือตั้งแต่น้ำเนาะ ที่ว่ายังเนาะ กะสิเพิ่มเติมขอเป็นน้ำเนาะ เข้าไป ได้เท่าใดเท่าใดก็ติดตามชมเด้อ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นบอกมาว่าให้ 100 เนาะ 100 เหรียญเนาะ ได้เท่าใดก็ตามนั้น เพิ่นว่าตามความเหมาะสม ให้มากะซื้อน้ำแน่ กะแล้วแต่ป้าเม้า เพิ่นว่าแล้วแต่ป้าเม้าจัดการบริหาร อิงตามความสะดวกเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็มอบให้ทางป้าเม้า ก็ขอขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อ ทางเอื้อยแฟ้มเนาะ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ ที่เอื้อยมาเป็นเจ้าภาพในงานนี้เนาะ น้องก็สิเป็นสะพานบุญ เป็นผู้แล่นเต้นเวียกงานเนาะ ซ่อยเหลือกันไปส่ำที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ถ้าน้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ นำผู้ใหญ่ทุกคนและนำเอื้อยนำอ้ายทุกคนเนาะ คนเฮาก็อภัยให้ซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นบุญ อภัยทานนี่เป็นบุญที่เหนือกว่าทานอย่างอื่นอีก เหนือกว่าทานทั้งปวงเนาะ ถ้าอภัยให้กันเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยเด้อ เด้อ ที่มาเป็นเจ้าภาพในงานนี้เนาะ น้องเองก็สิเป็นสะพานบุญให้ได้เท่าใดเนาะ ติดตามชมบัดคลิปต่อไปเนาะ ว่าสิได้เท่าใด อ่ะ ไปชมบรรยากาศอยู่งานเลยเนาะ ป้าเม้าบ่ทันใส่บาตรมื้อนี้ เพราะป้าเม้านอนดึกมื้อคืนนี่ กะจังใดกะเบิ่งตามที่ได้เก็บภาพได้แหละเนาะ ว่าเท่าใด สิอันมีคนหน่อยคนหลายสำได้เนาะติดตามเบิ่งติดตามชมตามคลิปเด้อ ขอให้ผู้ใหญ่ทุกคนเนาะ FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตเนาะ เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่ทุกคนเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ สุขแล้วก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เจริญเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเนาะ กับไปเบิ่งไปส้มอยู่เพื่อนงานเพิ่นเลยเนาะ
รถกุ๊กนี่มีกุ๊กไม่อีก
มื้อนี้ป้าเม้าพาพี่น้องขึ้นมาถึงเฮือนเนาะ เอาเบิ่งเอาเขา หีบเขาลงเหียบหอยแล้วเมื่อวานนี่ กลางคืนก็คลิปหลายแล้วเนาะป้าเม้าก็เลยหยุดซะก่อน มื้อนี้ตื่นสวยแน่ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ว่าสิลุกมาใส่บาตรบ่ทัน มาทันตอนจบหากได้ยินอยู่ ยกมือสาธุนำอยู่
แต่ว่าไก่น้อย
มีกองบุญหนึ่งกอง ป่านนี้มาเบิ่ง กินข้าว
หาโตไก่อันตัวเดียวตัวหนึ่งอันนี้
มองไปเด้อ
พอปั้น พอปั้นพอปั้นอะโลอะโลกะบ่ลูกบ่ขึ้นพอปั้นเลย
รับประทานอาหาร
อาหารเช้า
กินของเสือเดือครูบาอาจารย์
แม่นกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุขคน สบายดี แม่จันทาเบิดสุขุสุคน กินข้าวเช้า กินข้าวเช้านำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนทั้งไก่ทั้งไก่เนาะที่เขามาเบิ่งมาชม
มาห่วมนั่นนำกัน
แม่น
หาถือมามีหยังก็อยากมาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อพี่น้อง
แม่น
ถือว่ามา <coughs> ห่วม
มีได้
กินออกกินทานนำกันนำพ่อใหญ่เฮาก็ถือว่ามาตั้งน้องนานาเฮาก็ได้เด้อพี่น้องเฮา
มีอ้ายมื้อนี่ป้า60 โล
มาทาง60 โลบ่
มาทางเบาแพงมาทางเบาแพง มีเมื่อวานนี่ก็ทั้งเอื้อยละไม้เนาะ ทั้งอ้ายพรเนาะ
เจ้าเจ้า
ต่างประเทศเพิ่นก็ซอย
น่ะ
ซอยของใส่ของซอยสารพัดเมื่อวาน
เอาผมขอบใจ
เป็นเตาเป็นหวดเป็นมวยเครื่องกินในครัวเนาะ
สิ่งที่ว่ามันบ่เพียงพอเนาะถือว่าก็ได้
แม่น เพิ่นเติมให้แล้วเมื่อวานนี่เนาะ เตาก็หาหน่วย
น่ะ
เครื่องหนึ่งเขาก็หาสามสุดบ่
เป็นนั่น หมูเนื้อหมูแกงนะนอกครบชุดแล้ว
แมนแมนเครื่องกินเป็นนัวเป็นนั่นแมนเบ
เออิเจ้าเออเออ
ดเนาะ
เครื่องครัวเนาะ
เออ
แมน และเมื่อนี่ก็เป็นมาทางบ่อแพงติดตามชมรายละเอียดอยู่ช่องบ่อแพงเนาะ
เออเออ
จานขิดเพิ่นยังไปเอาปลาอยู่ ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบใจผู้ใหญ่ทุกคนเนาะ
อืม
ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งคุณแม่ ที่เพิ่น เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำการเลี้ยงอาหารการกินแขกคนที่มาร่วมในงานนี่เนาะ แล้วก็มีอีกเนาะเมื่อนี้มีอีกมาร่วมก็คือน้ำดื่มเนาะ เอื้อยแฟ้มจาก USA น้ำดื่มน้ำแข็งตุกน้อยตุกใหญ่
อืม
แต่ก็บ่ทันมาเนาะคันมาป้าเม้าสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพนำกันเนาะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้บุญรักษา อยู่เย็นเป็นสุข เงินไหลนองทองไหลเข่า ทุกมื้อทุกวันเนาะขอให้เจริญรุ่งเรือง พ่อใหญ่ก็ มา พ่อใหญ่เพิ่นก็มาโม พัดเป็นฤดูหน้าเนี่ยดำไห่ดำหน้าเนาะ ฤดูปักเขาหน้าปี ฤดูปลูกเขาหน้าปีมันก็ ยุ่งยากแน่
ที่เพิ่นชุกพุ่นละ
ไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ทางตารางเนาะบัดนี้
สบายดี
พอเลิศนี่ลงมาละอิ่มละไหวอีหลี พอเลิศพอคิง
มันก็บอกบันไดพี่น้องเลย
ประจำแล้วคันมีการมีงานผุนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พามบริปะไปไสแหละเห็นมาแต่เด็กๆผู้บอก
โอ้ยใส่บาตร
<laughs>
เอาบาตร
พ่อใหญ่พามน่ะประจำแล้วคันมีการมีงาน ปะบ่ได้แหละเนาะ
เออ
การจะตั้งบ้าน
แมน
เบิดกูกูคน
แมน อ่ะสบายดีอ้าย
ปะได้ไล่
นี่เด้ถ่าผู้นี่ ถ่าเพิ่นนี่แหละเมื่อวาน กับบ่คุ้นบ่เคยกับกล่องปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็บ่เคยไปได้เลย
คือพ่อใหญ่เลิศได้พ่อใหญ่เลิศสบายดีพี่น้อง
<laughs> พ่อใหญ่เลิศนี่ถนัดค่ะก็ ของเคยเด้เนาะตั้งเท่าใด
ประจำเด้
ประจำแล้ว
ยามเหตุวัดกัน
อ่ะพา น้องควันครูดาว
กินข้าวกันเด้อ
อีหยังคือถ้วยเป่าอ่ะ
ลาบมันบ่แล้ว
แล้วไก่ยัง
แม่
อาจว่าจะสิได้อาจเฮาพันยางมาชอบมาทางหลัง อาจพันเว้าล้านเว้าน้องอาม ผู้ได้ตื่นช่วยนะบ่ให้กินข้าวได้ว่าซะ
ไปซื่อๆ มาหุ่นสุดท้ายมาเป็น
ว้ายอาจคือเว้าแน่นั่นว่าโอ้ตื่นหยุบแล้ว
จ้าอย่างมาตั้งร้านเกิดแบบ โอ้ยพากันกินข้าวกระถ่ายเนาะ
ถ่ายเอื้อยกินข้าวเอื้อย เอาแม่ครูดาวสบายดี
แม่ครูดาว
เลย ผู้หญิงนะ7 คนพี่น้องนะ ผู้ชาย3ผู้ชายน้อยคือเก็บผ้าขาวมาเลย
มาบืนนี่มาเมียนขาดนันนี่นี่ ใส่อัน
ไปทางแม่กิลี่
มาเจ้าไปเบิ่งว่าเหงาขาดลาด
อันนี้ลูกสาวผู้ชิดผู้หลา
คนในตัว
เอ้ยจวนสบายดีเอ้ย
สบายดี
ลูกสาวหลา มื้อนี้กะ
สบายดีเด้อพี่น้องไปเยี่ยมสาวเนาะ ยังก็
เพิ่นว่าเพิ่นนะให้กว่านักเลง
เสือโก้ขาอยู่
กะยาแล้วเนาะ
มาไปหมาด
กะยาแล้วเนาะแม่กิลี่
ไปหมาดมันเขียวกันดอก
คันเตียงเปื้อนนั่นน่ะเด้อคือกางเกงตัวน่ะเฮาไว้เสร็จเตียงเปื้อน
เรียกเป็นจัดการนั่นน่ะ บอกแล้ว
เมื่อคืนนี่เมียนแล้วได้จังได้เมื่อนอนน่ะ
คนมันหลายเตียงเมื่อเตียงบ่ไหว
คันแม่นมีแนวเหอะอีกเนี่ยแสดงว่ากินเบิดคืน จนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่
กลับมา ถวยจนสิบ่มีใส่ ว่าแล้ว
กินเบิดคืนแสดงว่า พวกมันมาโขบงานเนาะ
โอ้ยคะแนนมาเลย
มาโขบงานเฮากะสิปะแบบเป็นคือโรงทานนี่เด้พี่น้อง มีหยังเฮากะปะไว้แล้วก็ให้เพิ่นกินเอง ไผอยากก็มาตำกินคันหมากหุงก็อันมีอาหารเป็น ลาบเป็น ซีนก็อยู่นั่นนี่แหละเนาะในหม้อในหยังเพิ่นก็มาหากิน
เอาบ่
แซ่บไปหลักค่ะ
น้องดาวเบิ่งตู้อาหารเบิดน้ำแข็งแล้วบ่เอามาใส่ไว้เด้อ
โดยกินข้าววันได้ไปกวดเบิ่งก่อนเนี่ยมาเจ้าเจ้าเนี่ยมีอยู่นะ
จะบอกให้เจ้าอันนั้นให้คนบ่เฮ็ดขาดก็สิอันนี้
โตบ่เคยลาบนะ
บ่นักดาวละ
ข้าวแซ่บน้อยก็แซ่บ
เออย่องเมียเจ้าของโอ้ย
อันนี้มันอะไรเนาะดาวก็ดิ
เอ อย่องเมียอีกสร้างแสง ใช้เพิ่นไปใช้ค่ะ เออพ่อก็ป่วยยากหลายอันหลายแนวแล่นพุ่นแล่นพี่ โอ้ยจะมันสะอาดยังไง เบิ่งภาพรวมสำนี้เนาะตอนใส่บาตรแล้วแล้วก็เพิ่นให้บุญให้พรเรียบร้อย แล้วก็กินข้าวสามัคคีเรียบร้อยป้าเมามาน้ำลังก็เลยได้ภาพสำนี้เด้อ ได้ภาพให้เบิ่งให้ส้มสำนี้
ตอนเช้า
หาผู้แต่ว่ามันบ่มีลายเซ็นให้
บ่าวแพงก็มาพี่น้อง มารอถ่า
สบายดีพี่น้อง
เออ
รอผ่า
ผู้เซ็น
ต้องได้เสนอไปธนาคาร
รอถ่าจานขิด
เสนออยู่
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็มานั่งรวมๆกัน
กินข้าวนำกันเด้อเบิดทุกคน
ประเทศหยังประเทศเฮานี่แหละเห็นเงินไปซื้อเจี้ยน่ะเบิดทั่วโลกมันไปซื้อมาแต่ประเทศอังกฤษ
ป้าเม้าก็สิขอปิดคลิปก่อนเนาะ
พิมพ์เจี้ยเงิน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องป้าเม้าในเด้อ สำบายดีสำบายดี